ค่ะ อิ๋ง Youtube สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศท้องทุ่งเนาะจ้า ปลูกผักไว้กินค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งนาค่ะ ปลูกผักไว้เล็กๆน้อยๆจ้า กำลังปลูกมะเขือค่ะ มะเขือเปราะค่ะ แล้วก็ผักสลัดจ้า กำลังงาม นะ กอใหญ่ อันนี้หนึ่งต้น หนึ่งต้น กอใหญ่เลยค่ะ กำลังงามงามค่ะ ปลูกไว้ให้ทางวัดเพิ่นได้เก็บกินพร้อมเนาะจ้า เนี่ย นั่นที่วัดค่ะ หน้าติดวัดค่ะ อันนั้นศาลาเนาะค่ะเนาะ อันนั้นค่ะ บริเวณวัดนะคะ นี่เลยนะคะ ค่ะ นี่ อันนั้นทางนั้นโรงครัวจ้ะ โรงครัวเนาะ ค่ะ อันนี้มะยมชิดค่ะ เพิ่งปลูกค่ะ เนี่ย เดี๋ยวพาไปเบิ่งสวนน้อยๆค่ะ อันนี้ต้นขนุน อ๋อ ค่ะ อันนี้ต้นขนุนค่ะ ปลูกไว้ค่ะ มาเลย อันนี้ โอ้ เก็บไปเนี่ย ตอนเช้าค่ะ กะทางวัดกะได้ให้เพิ่นมาเก็บค่ะ เก็บเอาผักอยู่ในสวนนี่แหละจ้า ไปใส่พาข้าวจังหันเนาะจ้า เก็บปลูกไว้เพื่อค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะไฟ มะไฟหวานค่ะ อันนี้ก็มะเขือค่ะ อันนี้ผักโหมค่ะ โอ้โห มันเปียกชุ่ม ว่านโหระพาเกิด ค่ะ นี่ หอมค่ะ หอมค่ะ หอมบัว หอมแดง หอมบัวจ้ะ งามงามมึงเลยค่ะ ปลูกไว้ค่ะ สองแปลงเล็กๆค่ะ มะเขือเทศค่ะ ทางวัดตำมะฮุ่งดีดีจ้ะ ก็เลยมาปลูกมะเขือเทศไว้ พร้อมที่จะให้ทางวัดได้เก็บกิน เก็บตำใส่พาข้าวเนาะจ้ะ กำลังเป็นหน่วยค่ะ งามงามค่ะ เนี่ย ปุ๋ยขี้งัวกับเค้กอ้อยผสมกันจ้า นี่เลยค่ะ นี่หอมค่ะ อันนี้ก็ผักกาดกวางตุ้งปลูกไว้รอบๆ ค่ะ พอได้เก็บกิน เก็บใส่พาข้าว นี่ งาม โอ้ สวยมากค่ะ งามค่ะ ใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวค่ะ ปุ๋ยคอก อันนี้ก็ผักชีอีกหนึ่งแปลงจ้า หอมบัวแดงค่ะ ปลูกกินหัวจ้า ปลูกเพื่อทางวัดอีกคือเก่าจ้า เจ้าของก็ได้กินพร้อม ได้เฮ็ดบุญพร้อมเนาะจ้า ปลูกไว้ติดวัดค่ะ อันนี้ดูจ้ะ แตงมะเขือเทศเอามาหว่าน ป๊าด เบิ่งต้นกล้ามะเขือเทศ มีแต่ต้นใหญ่ๆ มุกๆ จ้ะ มึงดู โอ้โห ค่ะ ต้นใหญ่มาก มุกเลยค่ะ แต่ต้นใหญ่ๆ มุกๆ ค่ะ ดูเนี่ย โอ้โห มะเขือเทศ ต้นเล็กๆ ค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งทางพุ้นเด้อจ้ะ แตงโมฟักทองก็มีจ้ะ อันนี้แตงโมค่ะ นี่เลย นั่น นะ ฟักทอง ถ้าเบิ่งได้จ้ะ ฟักทองหนึ่งต้นหนึ่งพุ่ม เดี๋ยวกำลังแตกใบสวยงามเลยจ้ะ นี่ มะเขือเทศค่ะ ผักกาดซ้อมกระเพราค่ะ นี่เลย อันนี้ผักชีลาวค่ะ ผักชีลาวปลูกรอบๆ หนานแปลงผักค่ะ นี่เลยค่ะ ปลูกไว้มีอยู่มีกินนะจ๊ะ อันใดที่จำเป็นกะปลูกไว้ค่ะ โอ้ สุดยอดงามเลย โอ้โห ทำไมงามอย่างนี้ หอมอะ อุ้ย งามมากค่ะ นู่นหนึ่งกอค่ะ ส่ำนี้ก็เอาไปแกงไปอ่อมได้แล้วได้อจ้านี่ เอาไปอ่อมเลย เวลาเฮาจะบ่ให้แตกกอหลาย เฮากะเด็ดเอา เนี่ย เวลาสิเฮ็ดให้หอมเนี่ย เฮากะเด็ดเอา โอ้ งามแตกกอ กำลังแตกกอ มะม่วง มะม่วงอกร่องเหลืองค่ะ ลำไยค่ะ ลำไย โอ้ น่าจะได้กินบ่จ้ะ นี่ลำไย ลำไยต้นเล็กนิดเดียวค่ะ ลำไยพันธุ์สีชมพูสีทองค่ะ แต่ก่อนก็เฮ็ดแต่นาเด้อจ้าเนี่ย ก็ได้มาแปลงคูค่ะ มาแปลงคูแล้วก็มาปลูกพวกผลไม้ค่ะ ก็ปลูกทิ้งไว้เนาะจ้ะ เพื่อได้อยู่ได้กินค่ะ คิด ก็เลยได้มีอยู่มีกินอีหลีจ้านี่ แล้วก็เฮ็ดนาไปพร้อมจ้านี่ เห็นบ่ นี่เฟือง เป็นนาดำค่ะ ดำค่ะ นี่ตู้เฟืองก็ยังยังอยู่เนาะจ้ะ ลำไยค่ะ ลำไย เป็นดอกแล้วนะ โอ้ มะพร้าวค่ะ มะพร้าวก็ต้นอวบค่ะ ต้นอวบแล้ว ใกล้จะได้กินแล้วจ้า โอ้ อีกหนึ่งต้นค่ะ ลำไยสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวดูใบลำไยกำลังแตกยอดงามงามค่ะ ใช้น้ำรดสปริงเกอร์ค่ะ เนี่ย หัวจุกสปริงเกอร์ค่ะ ปนหญ้านิดนึงค่ะ เอาหญ้าบ่ไหวค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบักฮุ่งเด้อจ้าค่ะนี่ มุมโน้นกับละมุดจ้านี่ ค่ะ อันนี้ก็ละมุดดกไหมค่ะ ละมุดกรอบอร่อยพันธุ์หวานกรอบดกมากค่ะ ปลูกอยู่หัวไฮ่ปลายนาเด้อจ้าพุ้นนะ โอ้โห มาดูเบิ่งข้างนี้ค่ะ เบิ่งข้างนี้ ดกเลยค่ะ สุดยอดเลยละมุดค่ะ นะ โอ้โห ค่ะ นี่ปลูกไว้ มีอยู่มีกินค่ะ อันนี้พริก อันนี้พริกค่ะ พริกก็ปลูกไว้เด้อจ้า เห็นปะ พริกก็ปลูกไว้เหมือนกัน กำลังเป็นดอกจ้า นี่เลยค่ะ โอ้ย ละมุด ละมุดต้นเล็กๆ ก็อยากเป็นลูกเต็มเลยค่ะ ละมุดพุ้นนะ ดกกากสากค่ะ พุ้นดูพุ้นนะ โอ้โห อันนี้เลย อันนี้พ่อบ้านกะปลูกไว้ค่ะ แตงโมกำลังเป็นดอกค่ะ โอ้ แตงโม แตงโม แตงโมค่ะ กำลังเป็นดอกเป็นลูกเล็กๆ ค่ะ นี่ค่ะ แตงโมกำลังเป็นดอกเป็นลูกเล็กๆ ค่ะ นี่ไง ลูกเล็กๆ จะติดไหมเนาะ พ่อบ้านเพิ่นชอบปลูกค่ะ โอ้ อันนี้แตงโมค่ะ แตงโม แตงโมค่ะ พามาชมเด้อจ้ะ ค่ะ กะจั่งใดกะฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งกะหล่ำอยู่ตรงพุ้นจ้า มะละกอ เบิ่งมะละกอด้วยจ้า ละมุดต้นนี้ต้นใหญ่แล้วค่ะ ปลูกไว้อยู่หัวไฮ่ปลายนาเด้อจ้ะ มีอยู่มีกิน เริ่มปลูกแล้วค่ะ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ปลูกเฮ็ดแบบนี้ก็ได้เด้อจ้า เบิ่งบักฮุ่งดู สิพาไปเบิ่งบักฮุ่งเด้อ บักฮุ่งพันธุ์ฮอลแลนด์ เบิ่งต้นนี้เด้อจ้า เบิ่งดูพุ้นน่ะ มีแต่ต้นดกๆ หน่วยใหญ่ๆ ค่ะ มีแต่ต้นอุดมสมบูรณ์ ขนาดปลูกอยู่กลางหัวไฮ่ปลายนาเนาะจ้ะ นี่ฮอลแลนด์ดู โอ้ย นี่ มึงดูค่ะ สวยมากค่ะ มึงดู งามคักงามแน่ มึงดู โอ้โห พันธุ์ฮอลแลนด์ อันนี้ งามงามค่ะ ส่ำนี่ก็ถือว่าใช้ได้เนาะจ้า เฮาปลูกอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อนี่ มึงดูค่ะนี่ ดูบรรยากาศ บรรยากาศค่ะ บรรยากาศ พามาชมค่ะ มื้อนี้ค่ะ ค่ะ เนี่ย ต้นนี้ใหญ่มากค่ะ มะละกอลูกนี่สิเป็นเท่าไหร่เนี่ย นะ เพื่อปลูกเอาไว้กินสุกค่ะ เบิ่งดู โอ้โห ต้นใหญ่เลยค่ะ เบิ่งดู สุดยอดเลยค่ะ พุ้นน่ะ อีกต้นหนึ่งจ้ะ ดกแฮง เบิ่งดูค่ะ พุ้นน่ะ เนี่ย บักฮุ่งถืกคักเนาะ กับดินโคก ดินไฮ่ ดินนาแม่จ้ะ โอ้ บักพร้าวก็กำลังงาม เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นนี้อีก เบิ่งดูจ้า เบิ่งดู เบิ่งดู อันนี้ก้านออกสีม่วงๆ ค่ะ ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ นี่ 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 ดู พุ้นน่ะ ต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ป๊าด พุ้นน่ะ ค่ะ นี่ ปลูกบักฮุ่งถืกคักเนาะ เฮ็ดคูแบบนี้ บักฮุ่งถืกคิงเลยค่ะ ปลูกได้มีอยู่มีกินนะคะ ต้นก็บ่ใหญ่เด้อจ้า นี่ พามาชมค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกะหล่ำค่ะนี่จ้ะ กะหล่ำ กะหล่ำกำลังห่อค่ะ กำลังห่อสวยมากค่ะ อันนี้ปลูก มีอยู่มีกิน เหลือกินก็ขายจ้า ปลูกไว้กินไว้ทานพร้อมค่ะ เห็นปะ ติดวัด นาติดวัดจ้า ปลูกเพื่อทางวัดเนาะจ้า บักฮุ่งคือกันจ้า ผลไม้ต่างๆ อยู่ในสวน อยู่ในนาค่ะ เพื่อที่ปลูกไว้กินไว้ทานเนาะค่ะ แก่เฒ่าชรามาไปหาเงินไม่ได้นะคะ ก็เก็บผลไม้จำพวกนี้ล่ะค่ะ ใส่ได้ทานเนาะค่ะ ได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น ก็สิก่อกองก้อยเข้าไปในวัดนี่ล่ะจ้า นี่ นี่ ปลูกผลไม้ไว้เพื่อตอนชราภาพหาเงินหาคำบ่ได้เนาะจ้ะ ก็สิได้เก็บผลไม้ไปค่ะ ดู ชมกะหล่ำสวยมากค่ะ กำลังห่อ นี่ค่ะ นี่ปลูกไว้เพื่อกินเพื่อทานค่ะ นี่ สวยมากเลย สุดยอดเนี่ย โอ้โห ค่ะ ฝีมือของพ่อบ้านของอาอิ๋งเด้อจ้านี่ แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่ค่อยอยากออกคลิปค่ะ เป็นคนเฮ็ดงานไปเลย บ่มัก <laughs> บอกเพิ่นแชร์ในการปลูกกะหล่ำให้อยู่จ้า เก่า เนี่ย โอ้ สุดยอด สวยมากค่ะ เนี่ย ปลูกปนค่ะ ปลูกปนหญ้าปนดิน ปลูกปนไปค่ะนี่ นี่ ปลูก หนึ่งก็คือปลูกกิน สองก็คือปลูกทานนะจ้า เหลืออยู่เหลือกินเหลือทาน แล้วก็ขายจ้านี่ กรอบปลูกแบบอินทรีย์เลยจ้ะ ไม่ได้พึ่งปุ๋ยเคมีนะคะ เนี่ย สุดยอดเลยค่ะ ปีที่แล้วยิ่งปลูกเยอะ นี่รอยตัดค่ะ เวลาตัดเนี่ย เวลาตัดเพิ่น อันนี้ตัดไปแล้วจ้ะ นี่เพิ่นก็เอาลบลงไว้ถ้ากินลูกของกะหล่ำค่ะ นี่เห็นปะ เปิดออกมาแบบนี้นะจ๊ะเนาะ นี่ห้อย เนี่ย ตัดไปเมื่อเช้า ไปใส่จังหันจ้า นี่ เอาไปวัดเนาะค่ะ หลังจากเขาตัดออกแล้ว เขาก็พับลงแบบนี้จ้ะ แล้วแหนงของกะหล่ำมันจะเกิดออกมาอยู่ในซอกเนี่ย ซอกไอ้นะค่ะ จะเกิดมา เขาก็พับไว้ประมาณสามสี่ใบนี่แหละจ้า ถ้ารอกินลูกกะหล่ำค่ะนี่จ้ะ เขาสิเอิ้นแหนงกะหล่ำหรือว่าลูกกะหล่ำก็ได้นะคะ นี่ก็จะเป็นอันนี้ <coughs> หิ้วน้ำหดจ้าเนี่ย เป่งน้ำมาใส่บ่อปูนก็สิหดเลย เอาบัวหดรดราดค่ะ ปีนี้ปลูกบ่หลายจ้ะ แต่ว่าปลูกกะหล่ำนะจ้ะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ ก็ 1 เดือนเศษๆค่ะ หมักน้ำเด้อจ้ะ หดน้ำเช้าแลงให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลาค่ะ กะหล่ำก็ชอบดินที่มีหินนิดนึงเด้อจ้ะ ปลูกกะหล่ำงาม ปลูกง่ายๆจ้ะ ดินปนหิน ดินร่วนซุยปนหินเนาะค่ะเนาะ